กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss นะครับ พาคุณผู้ชมไปสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นกันสักเล็กน้อยนะครับ ล่าสุดเซ็ตอินเด็กซ์ไทยวันนี้ปิดตลาดบวกขึ้นมา 13.48 จุดครับ ระดับดัชนีอยู่ที่ 1,549.53 จุด ส่วนมูลค่าการซื้อขายอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ยังไม่ทะลุ 30,000 ล้าน ตอนนี้ปิดตลาดไปที่เรียบร้อย 32,393 ล้านบาทนะครับขยับมาดู 5 อันดับหลักทรัพย์ยังคงเป็น 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดในกลุ่ม Big Cap หรือกลุ่มใหญ่ๆเกือบทั้งนั้นเลยนะครับปตท.นำมาเป็นอันดับ 1 ครับ บวกขึ้นมา 3.33% ครับ ราคาหน้ากระดาน 341 บาท True บวกขึ้นมาได้ 3% เช่นเดียวกันวันนี้ปิดที่ 13 บาท 20 สตางค์ ITD บวกขึ้นมาประมาณ 3% ครับ ปิดหน้ากระดานล่าสุด 8 บาท 15 สตางค์ CPO ตามมาเป็นอันดับ 4 บวกขึ้นมา 4% ราคาหน้ากระดานล่าสุด 42 บาท และ CPF ครับ บวกขึ้นมา 3% ราคาหน้ากระดานล่าสุด 23 บาท 20 สตางค์ครับ พาคุณผู้ชมไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อนะครับ อยู่ในสายกับเราแล้วกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอล่าคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับ สวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูจากเบื้องต้นวันนี้น่าจะผ่าน 1,550 จุดในช่วงบ่ายไปได้ แล้วก็ย่อตัวลงมาแถวระดับประมาณ 1,549 ประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างครับคุณนิพนธ์ครับ
คือหุ้นที่ขึ้นเป็นหุ้นพื้นฐานนะครับ
ครับ
ที่ top 20 นะทุกหุ้นพื้นฐานหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นหุ้นจะขึ้นโดยสถาบันนะครับ prop trade ต่างชาติเป็นฝั่งซื้อ3ฝ่ายนะฮะ
ครับ
ก็หุ้นก็ขึ้นแบบมีเสถียรภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเซ็ตนะไม่อยากทำนายนะครับ เนื่องจากหุ้นที่เรานำตลาดอยู่คนนี้ในกลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับแนวต้านมันอยู่ไกลมากนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเซ็ตมันอาจจะขึ้นไปได้ไกลก็ได้นะครับ โดย volume เราก็สังเกตว่า volume ที่น้อยเนี่ย ไม่ได้เกิดจากการเก็งกำไรอย่างปตท.ขึ้นมาบวกเนี่ยก็คือเล่นขึ้นรอบเดียวเลยนะฮะ
ครับ
เช้าเปิดมาขึ้นแล้วก็ขึ้นต่อจนจบเลยนะฮะ ไม่มีการเหวี่ยงลงไปแล้วก็เทรดนะไม่มี trading เลยนะฮะเพราะนั้น
ครับ
volume มันก็จะน้อยนะครับ ลักษณะไปได้ตลาดก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่คนเล่นจากกำไรไหมในอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเพราะเป็นส่วนใหญ่แล้วเป็นหุ้นที่ คนที่ newcomer คือที่เปิดบัญชีใหม่จะไม่รู้จักหุ้นพวกนี้นะฮะ จะไม่รู้จักว่าปตท.ปตท.สผ. PTTGC บ้านปูพวกนี้คืออะไรนะฮะ
ครับ
นะครับเพราะรุ่นเขาไม่เคยรู้จักก็ไม่เคยติดนะฮะ
<laughs> ครับ
แต่คนรุ่นก่อนจะรู้ว่าอ๋อบ้านปู88 บาทอ๋อรู้จักจำได้ดี
อา ครับ
GC 80จำได้ดีจำไว้นะ รอแก้แค้นกันอยู่นะครับ ท็อปอย่างเงี้ยนะครับ80อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
ที่จะมานี่ไม่ถึงว่าตั้งแต่เซ็ตขึ้นมาจาก400นะฮะ
ครับ
ไอ้พวกนี้ลงตลอด นะครับเพราะนั้นหุ้นมันก็จะขึ้นไปโดยที่
อืม
การเล่นของกลุ่มพวกสถาบัน
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องของการลงทุนเพราะฉะนั้นต้องดูพื้นฐานเป็นหลักนะครับ
ครับ
ต้องดูพื้นฐานเป็นหลักแล้ว ไม่เกี่ยวกับฟันโฟละเพราะฉะนั้นวอลุ่มตลาดจะน้อยนะครับให้เน้นไปที่พื้นฐานของหุ้นที่ขึ้นล่ะนะครับ
ครับ
ที่สำคัญก็คือกำไรนะกำไรไตรมาสหนึ่งที่ประกาศออกมานะครับ
ครับ
ถ้าเป็นไปตามคาดหมายก็เซ็ตก็น่าจะขึ้นต่อได้นะครับ
แสดงครับ
โดยหุ้นพื้นฐานนะครับ
แสดงว่ารอบนี้เป็นรอบของหุ้นพื้นฐานเป็นรอบของการลงทุนถูกไหมครับคุณนิพนธ์ครับ
เขาไม่ได้รอบเขาไม่มา2 ปีแล้วนะฮะ
อืม
ให้เขามาเถอะ
<laughs> เพราะก่อนหน้านี้จะเป็นรอบของการเก็งกำไรซะส่วนใหญ่นะครับ
ใช่เป็นเรื่องเก็งกำไรพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับมากันเต็มไปหมดเลย2 ปีเต็มๆนะฮะ
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ให้หุ้นพื้นฐานมาบ้างก็น่าจะมาได้แล้วนะครับ
ครับ ฉะนั้นครับ
ตลาดจะได้ดูเป็นเรื่องของการลงทุนมากขึ้นนะครับ แล้วก็หยุดเรื่องของการเก็งกำไรไปสักพักหนึ่งนะครับ
ครับ
ให้ลืมๆกันไปให้ตัวที่มันติดอะไรนะครับ cash balance นะครับ
อา
trading alert นะครับ
ครับ
ให้มันลบไปหมดก็ได้100 กว่าตัวเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอากันใหม่แล้วกันมันติดเยอะๆเนี่ยมันอายต่างประเทศเขานะฮะว่าประเทศเราทำอะไรกันนะครับ
อืม ครับ
ให้มันลบๆไปให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวก็มาเล่นกันใหม่นะครับ ตอนนี้เอาหุ้นพื้นฐานก่อนนะครับให้มันเป็นการลงทุนบ้างนะครับ
ครับ ถ้าดูจากในรอบของการลงทุนในลักษณะนี้ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนครับคุณนิพนธ์ครับมีตัวไหนที่เป็น top pick หรือน่าสนใจบ้างถ้าหากว่าเทียบทั้งดูจากปัจจัยพื้นฐานดูจาก valuation ต่างๆครับ
ที่เราพูดไว้วันเสาร์ที่เนชั่นนะครับ
ครับ
ก็เรื่องของหุ้นไตรมาส
อืม
2เราก็ให้กลุ่มพลังงานใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็กลุ่มสื่อสารนะครับ เราพูดไว้เน้นๆว่า2กลุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็มาแล้วนะฮะ
ครับ
กลุ่มพลังงานก็มาละนะครับเราเป็นเทปที่ ออกประมาณต้นเดือนนะครับ
ครับ
เราพูดถึงกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีนะครับก็เหลือเดินเรือที่ยังไม่มานะครับ
อืม ครับ
ก็ตอนนี้มันน้ำมันมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วนะครับก็แสดงว่าทฤษฎี The Six State ที่เราใช้อยู่มันยังใช้ได้อยู่นะครับ
ครับ
มันยังทำงานอยู่มันยังไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรนะฮะ ก็จะเป็นท่านเน้นตัวหุ้นก็จะเป็นนี่แหละปตท. ปตท.สผ.นะครับ PTGC นะครับ แต่แล้วก็บ้านปูนะครับ IVL อะไรพวกนี้นะครับเพื่อได้ IRPC ได้หมดนะฮะเพียงแต่ว่า เราจะไปคาดหวังการขึ้นของมันวันละ 10% 20% มันไม่ได้นะฮะ มันอาจจะเล่นรอบนึงนะผ่านไปเดือนกำไร
ครับ
10% อะไรเงี้ยนะ
อืม
ไม่ได้มากมายแต่ก็เป็นการลงทุนนะครับตลาดก็จะมีเสถียรภาพขึ้นนะครับ
ครับ ขยับไปดูอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มสื่อสารครับ
กลุ่มสื่อสารเนี่ยก็ต้องดู True นะครับ Advance แล้วก็
ครับ
InTouch
ครับ
นะครับส่วน DTAC เนี่ยมันทำลักษณะของ อาการบัตทอมอยู่แล้วยังไม่กลับเลยนะครับ DTAC นี่ต้องเรียกว่าอยู่ที่ถูกราคาต่ำนะฮะ
อืม ครับ
แต่ไม่ขึ้นนะครับมันไม่ทราบว่าเกิดอะไรนะฮะ
อืม ฉะนั้นก็ดูจากราคาที่ถูกแต่ว่าดูจะไม่ค่อยน่าสนใจ
ใช่ True นะครับ True ก็วันนี้ก็แท่งเขียวสวยนะครับ
ครับ
13.2 นะครับแนวต้านต่อไปก็ 13.8 นะครับแนวต้าน
ครับ
13.8 นะครับผมดูนิดนึงมี 13.3 อยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับ
ครับ
True ก็เล่นเป็น sideway up นะครับ
อืม
ส่วน InTouch นะครับ InTouch เป็นตัวที่ ปรับฐานลงมานะครับ
ครับ
แนวต้านของอินทัสนะครับอ๋อวันนี้เจอแรงขายมาแต่ไม่ได้เกิดอะไรมากมายนะครับ อินทัสท่านี้น่าจะขึ้นต่อนะ
ครับ
วันนี้เจอแนวต้านแถว79 บาทนะครับน่าจะขึ้นต่อได้นะครับ
ต้านแถวๆ 70
ขึ้นต่อไปแนวต้านก็82นะครับ
ครับ แอดวานซ์ครับคุณนิพนธ์ครับ
ส่วนแอดวานซ์นะครับ พอดีวันนี้น้ำมันมา เนี่ย แล้วพวกนี้ลงนะฮะ
ครับ
มันก็ไม่ค่อยดีอยู่นิดหนึ่งนะฮะ ไม่ดีอยู่นิดหนึ่ง ว่าเงินไม่พอหรือเปล่านะฮะ
ครับ
เราก็ต้องขายกลุ่มนี้ไปเข้าน้ำมันนะฮะ
อ๋อก็จะเป็นลักษณะสลับ
แต่ว่าก็เป็นย่อตัวเพราะว่าลูกไม่ออกนะครับวอลุ่มไม่ออกแนวรับก็จะแถว240เนี่ยนะฮะ
ครับ
พรุ่งนี้ห้ามลงอีกวันหนึ่งแนวรับ242ห้ามลงพรุ่งนี้ห้ามลงอีกวันเลยนะแอดวานเนี่ย
240สำหรับ ครับแอดวานซ์ห้ามลงนะครับ
ใช่แต่มันขายมาเหมือนกับว่า เงินมันไม่พอบางคนนะครับ
ครับ
ก็คือไปเล่นน้ำมันกับเขาด้วยแล้วก็ขายหุ้นที่ไม่ขึ้นออกนะแอดวานก็เลยลงไปแอดวานขึ้นมา เป็น sideway นะครับเป็นแนวโน้ม
ครับ
sideway นะครับ
ในช่วงสั้นๆนี้ถ้าเป็นกลุ่มใหญ่ๆอื่นอย่างกลุ่มอื่นยังมีน่าสนใจอยู่ไหมครับคุณนิพนธ์ฮะ
คือ เราไม่ได้เน้นที่การที่จะซื้อหุ้นนะซึ่งเราแนะนำมาตั้งนานแล้วนะครับว่ากลุ่มจริงๆกลุ่มน้ำมันเนี่ยเราให้ซื้อสะสมมาตั้งนานแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราก็คือรอที่จะขายนะครับ
อ๋อเป็นจังหวะขายแล้วนะครับ
ใช่เป็นจังหวะที่รอขายคงไม่ใช่แถวนี้คงได้อย่างปตท.อีก10 บาทอีก20 บาทอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ทราบต้องตามดูเทคนิคเข้าไปนะฮะ
ครับ ครับ
สผ.เนี่ยอาจจะถ้าผ่าน122ขึ้นไปก็จะถึง140อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
จะถามว่าซื้อได้ไหม ก็จังหวะพวกนี้ก็ต้องดู breakout แล้วล่ะนะครับ
ครับ
เป็นจังหวะการสะสมหุ้นเนี่ยมัน ตอนที่เราแนะนำก็คนก็บ่นนะ ไม่เห็นมาเลยสผ.ก็103 104 ไม่เห็นมาเลยคนก็บ่นนะเราก็บอกมันซื้อสะสมแล้วมันอยู่แนวล่างนะครับตอนนี้มันมาแล้วแล้วมาถามว่าซื้อได้ไหมก็ซื้อเก็งกำไร
ครับ ครับ
นะครับ
ใครที่ยังไม่ซื้อให้แน่เป็นเก็งกำไรนะครับ
ซื้อเก็งกำไรแล้วกันซื้อเก็งกำไรก็หรือว่าซื้อวันไหนที่มันย่อตัวเป็นแท่งแดงนะฮะ
ครับ
เราค่อยซื้อนะครับ หรือไม่ก็ซื้อตอน breakout 122ไปเลยทำนองนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีหุ้นเดินเรือเหมือนกันนะครับตอนนี้มันซื้อสะสมถูกไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวพอมันขึ้นไปก็แถวนี้ซื้อได้ไหมอันนี้เราก็ซื้อเก็งกำไรแต่ซื้อสะสมซื้อแถวนี้นะครับ
ครับ
แต่ไม่รู้ขึ้นเมื่อไหร่นะ แต่มันขึ้นอ่ะวันหนึ่งมันก็ต้องขึ้นนะครับ
ครับ เพราะว่า
ก็จะได้ของถูกแล้วก็จะได้กำไรเยอะนะครับ
ครับ ถ้าถึงรอบก็น่าจะมีการทยอยปรับตัวขึ้นเหมือนที่เราเห็นในช่วงนี้นะครับ
ใช่ใช่เหมือนกับ คือจริงๆแล้วความสำเร็จในตลาดหุ้นมันเป็นของนักลงทุนอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
คือถ้าเราลองดูว่าถ้าเรามีหุ้นที่ราคาต่ำแล้วเรามีความอดทนเราต้องถือมันนานๆแล้วมันขึ้นไปไกลๆกำไรไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราซื้อหุ้นปุ๊บมันวิ่งต่อเลยนะครับถ้าเราไม่ขายมันมันก็จะต่ำกว่าที่เราซื้ออันนี้ก็เรียกการเก็งกำไรฮะ
ครับ
ดังนั้นเพราะฉะนั้นนักเก็งกำไรจะไม่มีความอดทนเนี่ย
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ หาได้กำไรมากกว่านักลงทุนมันจะไม่มีนักลงทุนจะอดทนมากนะครับที่ซื้อหุ้นที่ราคาต่ำๆโดยเฉพาะหุ้นที่ลงมา
ครับ
หลายๆปีแล้วนะเขาก็ชอบซื้อลงทุนกันนะครับ
ครับ คุณนิพนธ์ครับ
ตอนนี้เขาคงไม่ซื้อแล้วนะฮะ
ครับย้อนกลับไปดูถ้าอันนี้เป็นลักษณะของการลงทุนแล้วสำหรับใครที่เล่นเก็งกำไรในช่วงที่ผ่านมาตัวกลางแล้วก็ตัวเล็กในช่วงนี้ใครที่ยังติดอยู่นี่ทำยังไงดีครับ
คือจริงๆแล้วพวกนี้มันต้องตามดูเส้น 10 วันตอน
ถอนหายใจ ครับ
คือพวกนี้ stop loss ช้าวันเดียวนรกมาเยือน
ครับ
นะครับสมมุติเราดูนะครับ AJD นะครับ
ครับ
คือคนจะเล่นพวกนี้นะต้องมีวิชานะฮะ
ครับ
พอหลุดเส้น10 วันนะครับ AJD หลุดเส้น10 วันนะตรง398มันต้องขายแล้วไง
ครับ
อันนี้ถ้าถามว่าบาท70ทำไงไม่ต้องขายฮะ ยอมติดไปเถอะ
ครับ
คือมันขายไม่ได้แล้วถ้าขาย398มันยังมาแก้ไขได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็แถวนี้ซื้อก็ได้นะครับแถวนี้ซื้อแล้วเขาขึ้นไปบาท50เนี่ยมัน 30% นะ
ครับ
ครับอาจจะขาดทุนมาจาก5 บาทแต่ขาย38มันก็ได้ทุนคืนไงแต่ถ้าตอนนี้ติดอยู่มันก็ไม่รู้จะทำยังไงละ
ครับ
คือถ้าหุ้นพวกตัวกลางตัวเล็กพวกนี้ต้องอาศัยการ stop loss เลย
ครับ
ที่รวดเร็วหลุด10 วันปั๊บ ไปเลยนะฮะต้องรีบออกเลยไม่งั้นจะเสียหายแล้วก็แก้ไม่ได้ฮะ
ครับ
เวลาก็รักษาหัวแผลใจไม่ได้นะครับ
ครับ
เป็นไปไม่ได้เลยนะครับหุ้นพวกนี้มันเข้าไปเล่นแล้วพอพลาดแล้วเนี่ย ต้องยอมว่ามันเป็นบทเรียนนะ
ครับ
ครับแล้วก็บทเรียนว่าเรามีความสามารถที่จะเล่นกับมันไหมเราเรียนรู้มันพอหรือยัง
ครับ
นะครับ
แล้วก็ไม่แนะนำให้เรื่องของการซื้อถั่วเฉลี่ยในช่วงบรรยากาศแบบนี้นะครับ
คือผมเจอคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในตลาดเนี่ยก็คืออยากได้กำไรเยอะเนื่องจากเงินน้อยก็จะไปเล่นหุ้นพวกนี้นะครับแล้วตลอดชีวิตของการลงทุนก็จะวนเวียนอยู่กับหุ้นแบบนี้
ครับ ครับ
โดยที่ลงทุนไม่เป็น เพราะอดทนไม่เป็นนึกออกไหมครับ
ครับ
ซื้อหุ้นพื้นฐานไม่เป็นหุ้นพื้นฐานไม่จำเป็นต้องเป็น big cap หรือเป็น blue chip นะครับเป็นหุ้นตัวเล็กๆก็ได้นะครับที่ขึ้นยาวๆก็มีแต่เป็นหุ้นพื้นฐานจริงๆนะครับมันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีผลการดำเนินงานดีมีกำไรดีอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยไอ้หุ้นเล็กกลางที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นผลที่ทำให้คนที่เข้ามาตลาดช่วงปีนี้ที่เปิดบัญชีกัน จากปีที่แล้วด้วยนะครับ 400,000 กว่าบัญชีเนี่ยคือกลายเป็นคนที่เข้าใจตลาดหุ้นผิดหมดเลย
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ว่าทำไมเฮ้ยหุ้นพื้นฐานมันจะไปเล่นมันทำไมมันก็ปั่นกันทุกตัวจะเข้าใจแบบนี้นะฮะ
ครับ
สุดท้ายแล้วปตท.ก็ลงคนติดปตท.มา400เนี่ย440ติดมาตั้ง 5-6 ปีแล้วก็ยังไม่ได้ทุนคืน
ครับ
แต่เขาไม่หมดตังค์นะครับ
อืม
ถูกไหมครับค่าขาดทุน
ครับ
20% เงินเขายังเหลืออยู่ 80% นะ
ครับ
แต่คุณไปเล่นหุ้นพวกนั้นเนี่ยมันไม่เหลืออะไรนะ
ครับ
ความแตกต่างมันต่างกันตรงนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าทุกตัวก็ปั่นนะครับ
ครับ
ผลก็คือผลของการลงทุนเนี่ยไอ้เงินที่เหลืออยู่เนี่ยมันจะแตกต่างกันมากถ้าเราไม่รู้เรื่องนะครับ
ครับ ได้ครับย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายนิดนึงครับคุณนิพนธ์ครับ
ก็ยังอยู่ในเราคิดว่าอยู่ในกลุ่มน้ำมันนะครับกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็ได้แต่ต้องเลือกตัวนะครับ
ครับ
เป็นเราเลือกตัวดูแล้วกันนะครับแต่มันก็คงจะได้เกือบทุกตัวนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ถึงตอนนี้ก็คือรอขาย
ครับ
นะครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นการจับจังหวะในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ยังคงแนะนำนะครับว่ามุมมองรอบนี้น่าจะเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นมาในกลุ่ม Big Cap หรือในหุ้นกลุ่มพื้นฐานที่เริ่มเห็นสัญญาณการกลับเข้ามานะครับจากที่ก่อนหน้านี้มีการเล่นหุ้นในส่วนของการเก็งกำไรค่อนข้างมากฉะนั้นกลุ่มที่น่าสนใจคุณนิพนธ์ยังคงแนะนำเป็นกลุ่มพลังงานนะครับได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นปตท.ปตท.สผ.นะครับบ้านปู IRPC รวมไปถึงกลุ่มสื่อสารที่ยังคงน่าสนใจก็มีทั้ง True Advance และก็ InTouch นะครับส่วนทางด้านของกลุ่ม รับเหมาก่อสร้างก็ยังคงน่าสนใจแต่ว่าต้องลักษณะของการเลือกตัวสักเล็กน้อยนะครับดูจากปัจจัยพื้นฐานและก็ปัจจัยทางเทคนิคประกอบด้วยครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจาก2บริษัทหลักทรัพย์ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบดิต ประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ